สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับ แนะนำ พืชตัวหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่กำลังมองหานะครับ พืชที่ จะนำมาปลูกเป็น พืชคลุมดินนะครับ นี่ ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้คือเฟิร์นกนกนารีเลื้อยนะครับ การดูแลค่อนข้างง่ายนะครับ สามารถที่จะนำมาสร้างบรรยากาศให้คล้ายกับการปลูกมอสนะครับ เพื่อนๆ นี่ก็จะดูนะครับเดี๋ยวผมแผนกล้องให้ดูมันไม่ค่อยสูง ก็จะนำมา ปลูกเป็นคลุมบริเวณพื้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้อารมณ์ที่มันมีความสดชื่นนะครับ คล้ายๆการปลูกมอสแบบว่า แต่ว่ามอสเนี่ยมันจะดูแลยากหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้การขยายพันธุ์นะครับ ก็ง่ายนะครับ สามารถที่จะ ขยายพันธุ์โดยการปักชำนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเด็ดยอดแบบนี้หรือว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นยอดเล็กๆอย่างนี้นะครับ คือขยายพันธุ์ได้หมดนะครับ เวลาจะนำไปขยายพันธุ์เนี่ยก็ผมแนะนำให้เป็นขุยมะพร้าวนะครับ หรือว่าพีทมอสเนี่ยจะ ออกรากเร็วนะครับ ถ้าเป็นวัสดุพวกนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่ใช้ดิน หรือว่าจะเป็นขี้เถ้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้หมดทุกชนิดนะครับ เฟิร์นตัวนี้จะเป็นค่อนข้างง่ายนะครับ นี่ ในการเลือกสถานที่ปลูกนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่า ได้อารมณ์ของแสงที่ มีแดดลำไรนะครับ จะทำให้นะครับมันเขียวตลอดทั้งปีนะครับ จะสวยแบบนี้ จะงามไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นประมาณแดด แบบแดดทั้งวันแดด 100%อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถนะครับปลูกได้แต่ว่าใบเนี่ยก็จะไหม้นะครับ มันก็จะเป็นเหลืองๆหรือสีก็อาจจะไม่เขียวสดแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองเป็นรอยไหม้แต่ว่าไม่ตายนะครับ สามารถปลูกได้ เพราะว่าในธรรมชาติเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็จะอยู่บริเวณนะครับ เป็นริมน้ำตกริม ผาที่มันมีความชุ่มชื้นนะครับ ที่แบบโดนน้ำไหลผ่าน บริเวณตามภูเขานะครับ บริเวณที่พบเนี่ยคือในประเทศไทยนะครับ ผมเคยไปเที่ยวมาหลายที่นะครับ ก็ เวลาเดินสำรวจตามบริเวณที่มันมีความชุ่มชื้นเนี่ยก็จะเจอนะครับ ตัวนี้ เกือบจะทั่วประเทศเลยนะครับ ในเมืองไทยเนี่ยพบได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าในเรื่องของสายพันธุ์เนี่ยจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับ จะเป็น สายพันธุ์ที่ใบจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมหามาให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง นี่ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น ตามธรรมชาติที่จะพบบ่อยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เขาก็จะมีลักษณะที่คล้ายกันนะครับ แต่ว่าคนละตัวนะครับ ใบก็จะใหญ่กว่านะครับ มองแบบนี้อาจจะคล้ายกันนะครับ ความต่างก็คือเนี่ยเห็นไหมครับ ความละเอียดนะครับของใบ ถ้าเป็นเฟิร์นกนกนารีแคระหรือว่าเป็นกนกนารีเลื้อยเนี่ยเขาก็จะมีบริเวณยอดนะครับที่จะแตก เห็นไหมครับ มันจะมีความห่างของใบเนี่ย จะเป็นริ้วๆริ้วๆเล็กๆนะครับ ส่วนไอ้ตัวสายพันธุ์ที่มันใหญ่นะครับ ใบมันก็จะเห็นไหมครับ มันจะชิดติดกันแบบนี้ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างเล็กน้อยนะครับ เขาจะคล้ายกันมากนะครับ แต่ว่าจะไม่เหมือน เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูใบเลยครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะชิดติดเลย ส่วนไอ้กนกนารีเลื้อยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะออกห่างๆกัน สายพันธุ์นะครับก็จะมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกนกนารีที่เป็นออกสีบลูนะครับ ก็จะมี หรือว่าจะเป็นสีออกทองๆก็มีนะครับ มันมีค่อนข้างหลายสปีชีส์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกนกนารีที่มันแคระกว่านี้นะครับ ก็มีนะครับ เพื่อนๆที่อยากได้อารมณ์ที่คล้ายกับมอสมากกว่านี้ ก็จะมีเป็นกนกนารีที่เรียกว่าเป็นสายพันธุ์แคระของเขานะครับ ก็จะ ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะออกห่างๆแบบนี้ แต่ว่าคือจะย่อส่วนลงไปอีก นะครับ ประมาณ 3 เท่าเลยนะครับ ก็จะเล็กแบบยิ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 บเลย นี่การดูแลก็คล้ายกันนะครับ มีแสงแดดรำไรนะครับ วัสดุปลูกที่ผมใช้ในตอนนี้นะครับ ก็เป็นแค่เป็นขุยมะพร้าวนะครับ นี่เป็นขุยมะพร้าวผสมดินทรายนะครับรองก้นพื้นใต้ล่างเนี่ยคือผสมกัน 2 อย่าง แล้วก็ในการให้ปุ๋ยนะครับ ผมให้ประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็จะเอาออสโมโคสธรรมดาเพื่อนๆ หลายบ้านน่าจะมีติดบ้านนะครับ เป็นปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสธรรมดานะครับ เอามาโรยบริเวณนี้เลย นี่ รอบๆนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องการปุ๋ยมากนะครับ แค่นานๆทีให้ครับ 2 เดือนให้ทีก็ได้ครับนี่ ส่วนเวลาที่มันแตกไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีการตัดแต่งเป็นบางครั้งนะครับ แต่ตัวนี้นะครับนานๆทีผมจะตัดทีนะครับ มัน ไม่ค่อยได้ตัดบ่อยนะครับ เพราะว่าเอามาปลูกแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำให้ มันรกมากนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นหินธรรมดานะครับ พื้นข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นปูนนะครับ ที่ผมเอามาฉาบ แล้วก็เอาต้นนี้มาปลูกไว้คล้ายๆกระถางนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มเลื้อย คุมปูนตอนนี้ปูนเริ่มหายแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะคุมไปเรื่อยๆ ผมก็จะปล่อยให้เขารกบริเวณนี้ให้มันคุมไปเลยนี่เห็นไหมครับ ส่วนเวลาที่มันมาปิด บริเวณต้นไม้ที่เราต้องการจะให้เห็นเด่นชัดนะเราก็แต่งออกนิดเดียวนะครับ แต่งแค่บริเวณ ที่มันบังนิดเดียว เดี๋ยวเขาก็จะ ไม่เป็นปัญหานะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะปลูกเนี่ย หาซื้อตามร้านต้นไม้นะครับ หาค่อนข้างง่ายครับ มี เกือบทุกร้านเลยนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะไปซื้อก็ตามตลาด นัดต่างๆเนี่ย เจอแทบทุกครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปหาซื้อมาปลูกดูนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ย แค่ซื้อมากระถางเดียวนะครับ ก็สามารถนำมา แยกขยายนะครับ จนกว่าเพื่อนๆเนี่ยจะพอใจเลยนะครับ เอามาปลูก ก็จะสร้างความชุ่มชื้นนะครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นพืชตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาแนะนำตัวอื่นอีกนะครับ ก็จะขอให้เพื่อนๆนะครับ ถูกใจแล้วก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วิดีโอผมก็ยังทำไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็จะขอแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็จะมาแชร์ในเรื่องของการปลูกพืชต่างๆนะครับ ที่ผมปลูกเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับ ว่าคลิปต่อไปจะเป็นพืชชนิดไหนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ